เพิ่มประสิทธิภาพความจำด้วย 5 อาหารบำรุงสมองหาง่ายใกล้ตัวค่ะ พี่ปรางอยากจะบอกเลยว่าตอนนี้เราใช้สมองกันเยอะมากแล้วก็นอนดึกอดนอน เพราะฉะนั้น 5 อาหารที่หาง่ายๆใกล้ตัวนี้แหละค่ะ จะช่วยบำรุงสมองของเราได้ดี มาฟังกันเลยนะคะ ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกนะคะ สมองเป็นส่วนที่เราใช้งานโอ้โหเรียกว่าหนักเลยค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือว่าเรื่องต่างๆ แน่นอนเลยค่ะ ถ้าสมองเราเกิดผิดปกติขึ้นมาเราคงลำบากน่าดูเลย เรามาดูเลยนะคะ อาหารที่บำรุงสมองมีอะไรบ้าง และสิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญอย่างไร ข้อที่ 1 เนื้อปลา อันนี้เราเคยชินเลยใช่ไหมคะ ทานปลาเยอะๆนะลูกจะได้ฉลาด บอกได้เลยมันเป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วเราก็ควรกินปลาทะเลน้ำลึก เช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาทู อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง เพราะอะไรเหรอคะ เพราะในปลาทะเลน้ำจืดก็จะมีกรดไขมันและโอเมก้า 3 ซึ่งช่วยบำรุงเซลล์สมองและเสริมสร้างผนังเซลล์ประสาทในสมองของเราให้แข็งแรง ปลาน่ะจะมีหลากหลายชนิด อย่ากินแค่ชนิดเดียวนะคะ พี่ปลาเน้นและย้ำเลย ถ้าเรากินหลายชนิดเราก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆเหล่านี้มากมายเลยค่ะ ข้อที่ 2 ไข่ ไม่มีใครปฏิเสธนะคะว่าไข่มีประโยชน์มากมาย ในทุกบ้านย่อมมีไข่ติดไว้เสมอ เนื่องจากหาซื้อได้ง่าย แล้วก็สามารถทำอาหารได้หลากหลายเมนู หากเราไม่รู้จะกินอะไรนะคะ พี่ปลาพูดเสมอเลยว่าให้นึกถึงไข่เป็นสิ่งแรกเลยค่ะ เพราะว่าอะไรล่ะคะ เพราะว่าในไข่มีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโคลิน ซึ่งช่วยในการพัฒนาระบบการทำงานของสมอง ดังนั้นอย่าลืมกินไข่นะคะ วันละ2ฟองก็ดีเลยค่ะ แล้วก็แต่ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องสุขภาพประจำตัวหรืออะไรนะคะ ก็ให้ปรึกษาแพทย์ที่รักษาว่าเราทานในปริมาณเท่าไหร่และจะเหมาะที่สุด ถึงตอนนี้พี่ปลาบอกแล้วไงสมองสำคัญมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้ที่ใช้งานมากๆ เราต้องดูแลสมองของเรานะคะ อย่าลืมค่ะ อาหารต่างๆมีประโยชน์มากมาย แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลาเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อว่าอาหารอะไรอีกนะคะ ซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่าอาหารที่นำมาเรียกว่าหาง่ายใกล้ตัวแล้วก็ไม่แพง หาอาหารบำรุงค่ะเพื่อสุขภาพของเรามาฟังกันเลยนะคะ ข้อที่ 3 ถั่ว ถั่วนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าจัดว่าเป็นอาหารว่างของหลายต่อหลายคน แล้วก็ถั่วที่เราคุ้นเคยมีทั้งถั่วอัลมอนด์ถั่วลิสง ถั่วเหลือง ใครที่ไม่ชอบกินถั่วนะคะ อยากจะแนะนำให้ลองมาทานดูค่ะ เพราะในถั่วมีไขมันดี มีโปรตีนมาก มีไฟเบอร์สูง แถมยังมีวิตามินอ e, ีซึ่งช่วยในเรื่องกระบวนการคิดความจำ แล้วก็วิตามิน B1 ที่ช่วยบำรุงสมองทำให้สมองของเราแข็งแรงอย่างนี้ไม่ลองไม่ได้แล้วนะคะ แล้ววันนี้ พี่ปลาอยากจะมาแนะนำในเรื่องของถั่วเหลือง ถั่วเหลืองหลายคนทานอยู่แล้วมีประโยชน์มากมาย จากสารอาหารสำคัญในถั่วเหลืองทำให้ผู้ที่รับประทานถั่วเหลืองเป็นประจำได้รับประโยชน์ดังนี้ค่ะ ข้อที่1โอ้โหบอกเลยว่าถั่วเหลืองนี่มีสารอาหารครบถ้วนทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทำให้มีผิวพรรณผ่องใสไปด้วยนะคะ ข้อที่2ประโยชน์จากโอเมก้าในถั่วเหลืองสามารถบำรุงไปถึงสมองและก็เซลล์ประสาท ข้อที่3ประโยชน์จากโปรตีนในถั่วเหลืองซึ่งมีคุณค่าสูง ทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้ทำไมเหรอคะคนที่รับประทานมังสวิรัติก็ถึงรับประทานถั่วเหลืองแทนได้โดยไม่ต้องกลัวเรื่องการขาดอาหาร ทำไมเหรอในเด็กนะคะที่กำลังเจริญเติบโต แล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเขาก็สามารถที่จะทานถั่วเหลืองได้ค่ะ ข้อที่4พี่ปราณเน้นและย้ำเลยนะคะว่าเอสโตรเจนในถั่วเหลืองซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายเอสโตรเจนฮอร์โมนของเพศหญิง ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ส่งผลในเรื่องของระบบเลือดจึงทำให้ไม่ค่อยเป็นสิวที่เกิดจากระบบเลือดไม่ดีค่ะ ข้อที่5วิตามินในถั่วเหลืองมีประโยชน์เป็นสารช่วยต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ช่วยป้องกันในเรื่องโรคต่างๆเช่นความดันสูงโรคหัวใจ ข้อที่6ประโยชน์จากเส้นใยอาหารสูงในถั่วเหลืองจะช่วยให้มีระบบขับถ่ายที่ดีลดความเสี่ยงในเรื่องโรคมะเร็งในระบบทางเดินอาหารทั้งระบบ ข้อที่7กรดอะมิโนในถั่วเหลืองมีส่วนช่วยให้คนที่รับประทานเป็นประจำ นอนหลับสนิทขึ้นปัญหาการนอนไม่หลับเป็นปัญหาของคนหลายคนมากเลยนะคะพี่ปลาแนะนำให้ทานถั่วเหลืองค่ะมันจะช่วยได้เยอะเลย เนื่องจากกรดดังกล่าวมีการเปลี่ยนแปลงเป็นฮอร์โมนเซโรโทนินที่ควบคุมด้านการนอนหลับ ข้อที่8บอกเลยนะคะ สารไอโซฟลาโวนในถั่วเหลืองจะช่วยทำให้กระดูกของเราหนาขึ้น หากร่างกายได้รับสารอาหารเหล่านี้จากการรับประทานถั่วเหลืองในปริมาณที่เหมาะสมก็จะได้รับแคลเซียมในอัตราที่พอจะป้องกันภาวะกระดูกพรุนได้ ฉะนั้นในหญิงที่กำลังตั้งครรภ์ที่ร่างกายต้องสูญเสียธาตุแคลเซียม และมักมีปัญหาในเรื่องของกระดูกและฟัน จึงควรรับประทานถั่วเหลืองเข้าไปชดเชย แต่ทั้งนี้ก็ควรได้รับการปรึกษาจากแพทย์ด้วยนะคะ นอกจากสารดังกล่าวแล้วยังมีประโยชน์เกี่ยวกับการป้องกันในตาจากโรคต้อกระจกได้ด้วย และในเพศชายที่มีปัญหาเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมากการได้รับสารนี้เข้าไปยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ดังกล่าวด้วยค่ะ ข้อที่ 9 กรดไขมันไม่อิ่มตัวในถั่วเหลืองช่วยให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดของเราลดลงค่ะ ข้อ 10 ประโยชน์นะคะในถั่วเหลืองนอกจากช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลแล้ว ยังมีผลในเรื่องของการยืดหยุ่นของหลอดเลือด จึงช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ แล้วก็เกี่ยวกับหลอดเลือดได้ดี ข้อ 11 ธาตุเหล็กในถั่วเหลือง ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง ข้อ 12 เชื่อไหมคะว่าถั่วเหลืองนี่มีประโยชน์ต่อผู้หญิงวัยทองมากค่ะ เราควรได้รับประทานถั่วเหลืองเพื่อให้ร่างกายได้รับสารเอสโตรเจนเข้าไปเสริม ข้อ 13 ประโยชน์ของถั่วเหลืองต่อผู้ป่วยเบาหวาน การรับประทานถั่วเหลืองไม่ทำให้น้ำตาลเพิ่มนะคะ จึงเป็นอาหารที่เหมาะกับคนที่เป็นโรคเบาหวาน ข้อ 14 ประโยชน์ของถั่วเหลืองช่วยบำรุงม้ามและลมปราณในร่างกาย พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าประโยชน์ของถั่วเหลืองในการนำมารับประทานโดยตรงเนี่ยก็ถูกนำไปดัดแปลงเป็นอาหารส่วนประกอบอื่นๆ เช่นนำไปทำเป็นแป้งถั่วเหลือง ในหลายรูปแบบตั้งที่เป็นแป้งถั่วเหลืองทั่วไป บางกรณีก็นำไปผสมเลซิติน หรือนำไปทำเป็นแป้งถั่วเหลืองไขมันต่ำ เนื่องจากการกินถั่วเหลืองเพื่อเพิ่มโปรตีน ไม่ทำให้ผู้กินเกิดอาการแพ้ เพราะแป้งถั่วเหลืองไม่มีสารกลูเตน ที่เป็นของเสียต่อร่างกายค่ะ ได้ยินอย่างนี้แล้วนะคะ เรารีบหาถั่วเหลืองมารับประทานค่ะ อาจจะเป็นน้ำเต้าหู้หรือตัวเต้าหู้เองก็ได้ ทานนะคะเพื่อสุขภาพของเรา ถึงตอนนี้อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของอาหารบำรุงสมองค่ะ ข้อที่ 4 ช็อกโกแลต แค่พูดชื่อก็อยากกินนะคะ ใครจะรู้ว่าในช็อกโกแลตที่เรากินกันอยู่บ่อยๆ นอกจากเรื่องความอร่อยแล้ว เขายังมีสารที่จะต้านอนุมูลอิสระทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดดีขึ้น แถมยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมองให้ทำงานดีขึ้นด้วย รู้แล้วเนี่ยแบบโหเราอยากทานแต่ต้องทานเท่าพอดีนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงได้ค่ะ ข้อที่ 5 ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ การทานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่เชอรี่ นอกจากจะทำให้เราสดชื่นแล้วยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพสมองของเรา ให้มีระดับ IQ และกระบวนการคิดที่ดีขึ้น พร้อมทั้งช่วยให้ระบบหมุนเวียนเลือด ไปเลี้ยงสมองได้ดี แล้วก็ปรับความดันเลือดให้สมดุล เรียกว่ามาทานเป็นอาหารว่างระหว่างวันได้อย่างยอดเยี่ยมมาก พี่ปลาบอกเลยนะคะ อาหารเหล่านี้หาได้ไม่ยากเลย สมองของเราถ้าไม่ดูแลก็ไม่มีใครช่วยสำหรับคนที่ชอบคิดมากสมองก็ยิ่งทำงานหนักนะคะ ดังนั้นเพื่อสมองที่ดีและทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เราต้องหันมาทานอาหารบำรุงสมองแล้วก็เป็นไงคะทำชีวิตของเราสดชื่นและแจ่มใสอย่าลืมพักผ่อนให้เต็มที่ด้วยเพื่อสุขภาพของเรา ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy Fish
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ